กราบสวัสดีครับผมมาพบกับผมมูลพ่ออีกแล้วนะครับผมมื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องนะครับผมทุกคนมาเซตบนนะครับผมมาเข้ากับกำลังการเซตบนนะครับผมโดยการของผมก็จะ นี่นะครับผมก็ตัดนี่ทุกคนเห็นบ่เหล็กตัวอย่างเนี่ย เหล็กตัวอย่าง4ตัวนะครับผม4มุมผมก็จะให้มันมาค้ำตรงนี้ไว้ก็คือผมจะถ่ายระดับนะครับผม ถ่ายระดับใส่กล้องนะครับผมหากล้องระดับ มาจับระดับขีดนะครับผมขีดแล้วก็จับตัวกลางนี่คือผมตัดออกเลยนะครับผมนี่ ตัดแล้วมันเที่ยงครับอันนี้นะครับผมตัดออกแล้วก็ เฮาก็เซตมันก็สิเซตง่ายนะครับเวลาเหล็กนี่มาค้ำตัวนี้เฮาก็มันก็ได้ระดับเฮาแค่โยกหาแนวซื่อนะครับผมทางนี้เฮาก็ มาเบิ่งตัวนี้ ทีมงานกำลังทำการนะครับผม
ยัดทีมเชือก
เสียเข้าก็โอ้ยเอาซ้ำนี้เอาบ่ต้องขอมากก็ได้ดอกนี่
เฮ้ยเป๊ะเนาะ
บ่โอเคซั่นนะ ทางนี้เฮาเด้ครับ จับใส่นะครับ หัวหน้า
เอา ร้อยขึ้นละโอ้ยเอา
ตัวนี้เฮาก็ขาดอยู่3มิลนะครับผมก็บ่เป็นหยังโอ้โยกใส่
มาได้
<laughs> เอาโยกใส่มันได้สักกะสัตว์อ่ะ โอเคครับผม บ่เป็นหยังขาดจัก2มิลได้อยู่ มันสามารถเลื่อนได้อยู่ บนเฮาขยับได้ครึ่งเส้นอยู่ ทางนี้แฮงบ่ต้องซี่เลยนี่ทางนี้ ขยับได้หลาย
เอาขี้ปูน
ได้บ่ โอเคเฮาก็ทำการแท็กไว้บัดนี้ เฮาบ่ต้องเฮ็ดแบบยากทางเอาแผ่นเพจมาใส่เลยของเฮา งามงามงามเลยพี่แท็กไว้แท็กซื่อๆเด้ออย่าเสียมเด้อนะ ไฟเฮาก็โอ้ ลำมอมงอยเกินนะครับผม เอาละมั้ง เอาละ <laughs>
รถ
โอเคนะครับผม เชื่อมไว้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมผมจะพาเบิ่ง บนของเราที่เซตไว้นะครับผม ผมก็จะรอคานแล้วก็รอบนไปนำนะครับผม ก็สิลักษณะนี้ก็จะเชื่อมไว้นะครับผมแตกไว้เวลาเราจะออกเราก็เอาแค่เอาลูกหมูมาเจียออกแล้วก็เอาแผ่นออกเราก็ไปเสียมใส่ไอ้ตีนเสาเราเลยนะครับผม เพราะว่าเสาผมยังบ่มานะครับผมก็เลยเฮ็ดแบบนี้สิได้ถ้าสมมุติว่าผมได้เฮ็ดเสาแล้วแล้วก็ มันก็ต้องได้เฮ็ดเป็นจ้อยนะครับผม เฮ็ดเป็นอันบล็อก แล้วก็เจาะรูมาใส่นะครับผมแล้วก็จั่งมาเซตโบน ตัวนี้ก็คือผมเอาแผ่นเพจมาวางเลย เอาก็เชื่อมไปมันก็จะแน่นนะครับผมโบนเท่ากับ นี่นะครับผม เอามาแต่งใหม่ให้มันรวม นี่ผู้ใดมาขันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเราก็ รอปูนเลย นี่นะครับผมนี่ก็จะลักษณะนี้นะครับผมแน่น โบนมันก็จะฝังอยู่ในปูน เขาก็เหลือแต่มัดแล้วก็เสริมนะครับผมยังเหล็กเสริมตัวนี้อีก ผมก็ต้องไปดัดใส่โอเคการเซตโบนก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นวัดเราต้องวัดไปเซตเดียวเลยนะครับผมก็คือ สายวัดเราต้องอยู่ตลอดเลย ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับผม ก็ได้แล้ว ผมก็จะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมต้นที่มันแล้วของผม ต้นที่ผมเฮ็ดผมก็จะได้เฮ็ดโครงหลังคาทรงเดียวกันนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่30 เมตรนะครับผมที่ผมเฮ็ด นี่นะครับผม มันก็จะเป็นลักษณะนี้เท่ากับห้องแวนนะครับผม เชื่อม ปูนตัวนี้จะเป็นปูนเก่านะครับผมก็ต้องเอาปูนเก่ามาเก่ามันจะแข็งแรงนะครับผมตรงนี้ ตัวเก่าของผมต่อหม้อมันจะฮอดพี่ครับเพราะว่าผมเซตเทียเดียวเลยหลังเก่า มันเฮ็ดยากนะครับผมก็เลย มันได้เซตโบนตั้งแต่เฮ็ดต่อหม้อขึ้นมานะครับแล้วก็เอาโบนใส่ ผมก็บาดนี้ผมเฮ็ดคานผมก็เลยเซตโบนเอ้ยเซตต่อหม้อขึ้นมาได้ฮอดตีนโบน แล้วก็ผมก็จะมาเซตคานกับเซตโบนทีหลัง มันก็จะเฮ็ดง่ายนะครับผม เป็นแนวไปเลย จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะผมตอนผมเชื่อมตีนเสาเดี๋ยวผมจะเอาไปเชื่อมตีนเสาอีกประมาณพักหนึงพุ่นละเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปนี้ลงไปก่อนนะครับผมวิธีการเซตโบนของผมนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวงานฝีมือเชื่อมเดี๋ยวเราให้สร้างอันหัวหน้าผมไปเชื่อมให้เบิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปเซตโบนเข้าแบบเทปูนกันครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ